ได้
แล้วก็ในนั้นมันจะมีหมวดในบางประเทศประมาณนั้นครับพี่นะมันจะมีหมวดภายในกับภายนอก
ครับ
นะครับพี่ ครับ
โอเคขอบคุณมาก
ฝากกันขอบคุณครับพี่ครับ
คุณคุณศรีสุวรรณคะวันนี้ที่ที่เราเดินทางมาเนี่ยเราต้องการที่จะเอ่อยื่นข้อเรียกร้องในส่วนของอะไรอย่างไรบ้างคะ
ครับก็สืบเนื่องจากที่ปรากฏเป็นข่าวโดยทั่วไปว่าท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปร่วมประชุม เอ่อ ยู เอ็น ที่นิวยอร์กเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการจ้างเหมาลำเครื่องบินของการบินไทย
ค่ะ
ไปนะครับ ด้วยงบประมาณประมาณสามสิบล้านบาทซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของสังคมอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ว่าทำไม การจ้างเหมาลำครั้งนี้เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงมาก
ค่ะ
เมื่อเทียบกับการเดินทางไป ก่อนหน้านี้ของพระของรัฐมนตรี ยุคก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับซึ่งมันไม่แพงถึงขนาดนี้ แล้วพอมาตรวจสอบเนื้อในของคนที่ร่วมเดินทางไป เกือบห้าสิบคนเนี่ย ก็พบว่ามีบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ราชการ แล้วก็ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองด้วย โดยเฉพาะมีลูกสาวของท่าน มีนักธุรกิจนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของ
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับร่วมขบวนไปด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งตามกฎหมายตามระเบียบ ของกระทรวงการคลัง ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการไป ติดต่อราชการ ต่างประเทศเนี่ยนะครับมันมีระเบียบของมันชัดเจนอยู่
ค่ะ
ว่าการเดินทางจะต้องเดินทางในลักษณะใด มีใครบ้างที่จะต้อง สามารถเดินทางไป ในราชการต่างประเทศได้แต่ไม่มีการ
ค่ะ
ระบุนะครับไม่มีกฎหมายฉบับใดไม่มีระเบียบตัวใด หรือไม่มีประกาศฉบับใดที่จะ อ้างว่าสามารถให้บุคคลภายนอกเดินทางร่วมไปกับคณะ
อืม ค่ะ
ในราชการต่างประเทศได้โดยเฉพาะเป็นบุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่ราชการไม่
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง แต่การที่ทางท่านรองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีออกมาให้ข่าวว่า
อืม
การเดินทางของลูกสาวท่านนายก แล้วก็บุคคลอื่นเนี่ย มีการจ่าย ค่าเดินทางเองจ่ายค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด นะมีใบเสร็จ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาระเบียบตรงไหนมารองรับในเรื่องของการจ่ายค่าเดินทางเองเพราะว่าเครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินเหมาลำนะครับทางราชการโดยสำนักงานนายกเนี่ยเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแล้วจะไปเรียกเก็บกันยังไง แล้วเวลาไปทำบัญชีงบดุลเนี่ยไปทำกันยังไงนะครับมันไม่ใช่เรื่องปกติโดยทั่วไปที่ ปฏิบัติการสืบทอดกันมา และที่สำคัญอย่างยิ่งก็มีการนำผู้สื่อข่าว ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเอกชนเป็นบุคผู้สื่อข่าวภายนอกไปร่วมขบวนด้วย และผู้สื่อข่าวเอาไปเนี่ยก็ก็เป้าประสงค์ก็คือไปสร้างภาพให้กับนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คือโดยปกติทั่วไปในระบบราชการไทยเนี่ยการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย หรือไปทำข่าว
ค่ะ
เนี่ย ก็มักจะต้องเอา ผู้สื่อข่าวติดตามไปด้วยไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะ แต่ผู้สื่อข่าวเนี่ยปกติก็จะเอาผู้สื่อข่าวที่เป็นราชการไทย ซึ่งก็มีอยู่เยอะแยะมากมาย นะครับตั้งแต่ สำนักข่าวไทย ช่องเก้าอสมทหรือแม้แต่ สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ช่องสิบเอ็ด ก็เป็นหน่วยงานราชการซึ่งท่านนายกถ้าจะติดตามไปด้วยเพื่อไปรายงานข่าวก็สามารถเอาหน่วยงานในราชการเหล่านี้ไปได้แต่การไปเอานักข่าวภายนอกซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยร่วมไปด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของ ของราชการไทยทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเรื่องนี้อาจจะเข้าข่ายความผิดในเรื่องของความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามกฎหมายของปปช รวมทั้งอาจจะเป็นเรื่องของการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีการกำหนดบรรทัดฐานไว้ไม่ใช่ว่า พอมีอำนาจใหญ่โตนะฮะเป็นลูกสาวนายกเป็นคนใกล้ชิดนายกเป็นคนใกล้ชิดพรรคการเมืองก็สามารถเดินทางไปได้ไม่เช่นนั้นคนอย่างศรีสุวรรณก็สามารถเดินทางร่วมกับคณะของนายกไปที่ต่างๆในต่างประเทศนี้ได้สิโดยใช้สิทธิโดยใช้อภิสิทธิ์นี้เหมือนกับลูกสาวนายกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นงั้นเรื่อง